สบายดีพี่น้องมื้อนี้แก้วชาแนลสิพาพี่น้องมากินหมูจุ่มหรือว่าหม้อฮ้อนเองพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เฮีย หม้อบางใหญ่เลยพี่น้อง หม้อบางใหญ่เลย ซื้อมาของเว้นนี่แจวเฮา แจวแจวแจว พี่ ผักก็เป็นผัก เนี่ยผัก เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเด้อเฮีย พี่ผัก เนื้อเฮา น้ำแจ่วน้ำจิ้ม น้ำ มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เบิดสุขุสุขคนเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ นี่ หาคลิป มาเด้อค่ะเด้อ ครับ เนี่ย ครับ หมูกินหมู
กินจังได ยังแต่เจ็บอยู่ โอ้ย
แซ่บๆรอบเด้อน้ำกันบ้านหยุด พี่น้องกะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ กะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ